ฝากไว้ในกายเธอตอนที่ 6 โดมมีชีวิตรุ่งโรจน์ใช้ชีวิตเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลทีมชาติ มีแฟน มีคนรัก ทุกคนลืมเรื่องการตายของแซมและนก เขาเองก็เหมือนจะลืมว่าตัวเองเคยฆ่าคนตายมาก่อน ชายหนุ่มกำลังจะแต่งงาน แต่คนรักของเขาเกิดอาการฝันร้ายอยู่บ่อยๆ ช่วยด้วย แรม เป็นอะไรอ่ะ สีหน้าไม่ดีเลย แรมฝันค่ะ ฝันถึงผู้หญิงคนนึงอ่ะ ก็แค่ฝัน แค่ฝันทำไมต้องหน้าซีดขนาดนั้นด้วยล่ะ คุณเคยรู้จัก ผู้หญิงที่ชื่อนกไหมคะ อะไรนะ ชื่อนกเหรอ ทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ๆมาถามถึงเขา เขามาเข้าฝัน เขาบอกว่าจะมาเอาชีวิตคุณ ว่าไงนะ นกน่ะเหรอ บอกว่าจะมาเอาชีวิตผม ค่ะ ผู้หญิงคนนั้นสวยมากเลยนะคะ แต่ว่าฉันเห็นเขาตายแล้วก็กลายเป็นศพ น่ากลัวมาก คำพูดของคนรักทำให้โดมรู้สึกตกใจมาก หลังจากที่หายหวาดระแวงไปนานเป็นปี ตอนนี้เขาเริ่มกลับมาระแวงเหมือนเดิมแล้ว เขานอนหลับ หลับทีไรก็ฝันร้ายทุกที นก เธอตายไปแล้ว ไปผุดไปเกิดสักที อย่ามาหลอกมาหลอนฉันเลย ฉันทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ เธอไม่รับเองนะ ช่วยไม่ได้ แกระวังเมียแกไว้ให้ดีเถอะนะโดม พูดอะไรของเธอ ระวังไว้ให้ดี แกอาจจะตายเพราะเขาก็ได้ ไม่จริง ฉันกับแรมรักกัน เรารักกันมาก เขาจะฆ่าฉันด้วยเรื่องอะไร <laughs> แล้วแกกับฉันล่ะ รักกัน แกยังฆ่าฉันได้เลย ทำไมเมียแกจะฆ่าแกไม่ได้ ชายหนุ่มสะดุ้งตื่น กลัวจับใจ คนรักทำอะไรก็ดูจะหวาดระแวงไปหมด โดมคะ แรมอ่ะ ย่างหมูไว้ มากินด้วยกันนะคะ น่ากินมากเลยหอมหอม ผมไม่หิวอ่ะ ทำไมคะ เดี๋ยวนี้อ่ะแรมทำอะไรให้คุณก็ไม่กิน คุณอยากกินอะไรทำไมไม่บอกแรมล่ะคะ บอกว่าไม่หิวไง เอ๊ะ ทำไมจะต้องขึ้นเสียงหงุดหงิดใส่แรมด้วยล่ะ ไม่กินก็บอกกันดีๆก็ได้ โถ่เว้ย บอกว่าไม่กินก็ไม่กิน ทีหลังไม่ต้องทำไว้ให้นะ ชายหนุ่มโมโหหงุดหงิด หิวมาก แต่ไม่กล้ากินอะไร โอ้ยหิว ชายหนุ่มเดินผ่านร้านค้าจะไปซื้อแต่ก็หวาดระแวง เอาอะไร ผัดเผ็ดครับ ผัดเผ็ดราดข้าว ได้ รอสักครู่ นี่ผัดเผ็ด ชายหนุ่มหยิบจานมาแต่เกิดเห็นภาพหลอน รีบวางจานเอาไว้แล้ววิ่งหนีไป โอ้ย เฮ้ย ยังไม่ได้จ่ายเงินเลย อะไรวะเนี่ย ชายหนุ่มร่างกายซูบผอมลงทุกวันไม่กล้ากินอะไรทั้งนั้น กินก็ไม่กิน นอนก็ไม่กล้านอน เพราะฝันร้าย ชีวิตของเขาราวกับตกอยู่ในขุมนรกก็ไม่ปาน ไปหาหมอไหมคะคุณ ดูสิ ผอมลงตั้งเยอะ ตอนนี้น้ำหนักคุณจะถึง50หรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปทำไมอ่ะ ผมไม่ได้เป็นอะไรซะหน่อย ผมแค่ง่วง อยากจะนอนเท่านั้น ไม่เป็นไรหรอก แต่คุณไม่กินข้าวมาหลายวันแล้วนะคะ นอนก็ไม่นอน กินบะหมี่ซองมาหลายวันแล้วอะทำไม แรมทำกับข้าวไม่อร่อย ไปซื้อร้านอื่นมากินก็ได้นี่ ทำไมต้องถึงขนาดไม่ยอมกินอะไรด้วยล่ะ ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่หิว ช่วงนี้ผมต้องลดความอ้วน โค้ชให้ผมลดน้ำหนัก ผมก็เลยไม่กินเท่านั้นเอง ไม่เป็นอะไรหรอก ก็ฉันห่วง ตอนนี้เราสองคนกำลังจะมีลูกกันนะคะ อะไรนะ นี่คุณกำลังจะมีลูกเหรอแรม ใช่ค่ะ ฉันกำลังมีลูกกับคุณ ลูกของเราสองคน ฉันก็ยิ่งห่วงคุณ ถ้าเกิดคุณเป็นอะไรไปอ่ะ ฉันกับลูกจะอยู่ยังไงล่ะคะ จริงเหรอแรม คุณกำลังมีลูกเหรอ โอ๊ยผมดีใจมากเลย ค่ะ ลูกของเรา ลูกของเราสองคน ที่เกิดจากความรักของเราสองคน ผมดีใจมากเลยอะแรม แรมก็ดีใจค่ะ ที่คุณดีใจ ตอนแรกแรมตกใจ กลัวคุณจะไม่ยอมรับลูกในท้อง ทำไมคิดแบบนั้นน่ะ ก็ผู้หญิงที่ชื่อนกอะสิคะ เขามาเข้าฝันแรมอีกแล้วอะเขาบอกว่าเขาเคยรักคุณ เคยท้องกับคุณ แต่คุณบังคับเขาให้ไปทำแท้ง ไร้สาระ ผมไม่ได้รู้จักผู้หญิงที่ชื่อนกอะไรทั้งนั้นน่ะ คุณก็เห็นนี่ ว่าตั้งแต่ผมรู้จักคุณ ผมก็ซื่อสัตย์ไม่เคยมีอะไรกับคนอื่น ค่ะ แรมรู้ แรมรักคุณมาก แรมก็รู้ว่าคุณรักแรมมาก แรมคงดูละครมากไป แล้วเก็บไปฝันเป็นตุเป็นตะนะคะ ถ้าคิดว่าตัวเองฝันเป็นตุเป็นตะก็เลิกดูได้แล้วนะละครอะชายหนุ่มถอนหายใจ เขาเข้านอนไม่กล้าหลับ แต่ก็ทนร่างกายไม่ไหว เขาฝันว่าแรม เอายาพิษใส่ในอาหารให้เขากิน <laughs> ฉันจะเอาแกให้ตายเลยไอ้โดม ดีมากใส่ให้เยอะๆใส่ให้เยอะๆนะแรม มันฆ่าพี่ ฉันจะแก้แค้นแทนพี่เอง ไม่ต้องเป็นห่วง ถึงพี่จะตายไป แต่ฉันก็ยังอยู่ ฉันจะจัดการให้สิ้นซาก ดีมาก เราเป็นพี่น้องคลานตามกันมาแท้ๆ เราก็ต้องช่วยกันสิจริงไหม ใช่ค่ะ แรมจะจัดการให้นะคะพี่นก ไม่ต้องเป็นห่วง ชายหนุ่มสะดุ้งตื่น หวาดระแวงหนักกว่าเดิม แรม เธอเป็นอะไรกับนกอะ นก นกไหนคะ นกที่แรมเคยถามแล้วคุณบอกว่าไม่รู้จักนะเหรอ ก็ ใช่ เธอบอกว่าฝันเห็นเขาตลอดเวลาไม่ใช่เหรอ ก็แค่ในฝันนะคะ เขาไม่ได้มีตัวตนจริงๆซิหน่อย ไม่จริง เธอเป็นน้องนางนก เธอเป็นน้องสาวแท้ๆคลานตามกันมากับนางนกใช่ไหม บอกฉันมาตามตรงนะอย่ามาโกหกฉันนะแรม ไม่นะคะ แรมไม่ได้มีพี่น้อง คุณก็เห็นนี่ เราก็ไปมาหาสู่กันมาตั้งนาน คุณก็น่าจะรู้ว่าแรมไม่มีพี่น้อง แกจะมาแก้ตัวเหรอ แกจะมาแก้แค้นแทนนางนกใช่ไหม พูดอะไรอะโดม อาหารนี่มียาพิษ แกคิดจะวางยาฉัน ประสาทละ ตายซะเถอะ โดมหลอนจนฆ่าเมียตายไปอีกคน ชายหนุ่มตกใจมาก เพราะเธอท้อง ตอนนี้เขาเป็นฆาตกร ฆ่าคนตายไปแล้ว3ศพ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับ ฝากไว้ในกายเธอค่ะ ติดตามชมคลิปหน้าตอนอวสานนะคะ